ก็จะมาติดไฟใส่ว่าวกันว่าวอย่างนี้มันต้องมีไฟ เพราะตอนกลางคืนเราจะไม่เห็นไฟ เพื่อให้มันสว่างขึ้นในการดู และเห็นได้ชัดขึ้น
แล้วตอนกลางคืนมันจะมองเห็นไหมคะ ไฟมันเล็กมากเลยค่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เห็นทำไมจะไม่เห็นนั่น
ไปอย่างน้อยเลย
เออไปอย่างน้อยเลย ติดใส่ว่าวนี้ไม่ใช่ไหมพ่อ
น้องอันดาไปดูไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะติดใส่ตรงนี้นะคะ
แต่ของกันไม่ค่อยพูด
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงไหนคะ
ดูก่อนไหมดูก่อนไหม
ติดตรงไหนคะ
ดูไฟก่อนไหมนี่ไงไฟ
ติดตรงไหนคะติดตรงติดตรง
ลองเปิดไฟ
นี่ไงไฟเห็นไหม
ไหนคะ
ไปอย่างน้อยเลย
ติดตรงไหนคะ
มองไม่เห็น
นี่ไง สายมันไปอย่างนี้ไง
เอาอย่าหายหลาย
ไม่
บ่ได้ให้บ่ได้
หายไปหาย
รีบรีบ
ให้อะไร
เอาแล้วเขาแล้วเขาไม่ติดใส่ตรงนี้เหรอคะ ตรงคานธนูอะค่ะ ไม่ติดใส่ตรงนี้เหรอ
อืมบอ
ธนูไม่ได้สำคัญ
ดูให้ไปเสียเฉย
อ๋อติดใส่ติดใส่ตัวว่าวใช่ไหมคะ ลงมาข้างล่างเลยใช่ไหมคะ
ว้าวสำคัญทำยาก
อืมอันนี้ลวดลายของว่าวได้มาจากไหนคะ
จากเด็กนักเรียน
ได้มาจากไหนคะ
จากลูกศิษย์
จากเด็กนักเรียนครับ
อ๋อจากเด็กนักเด็กๆนักเรียนเป็นคนออกแบบให้นะคะโอ้โห
ทำอะไรผมก็เหยียบ เหยียบ
เกิดกับว่าใช่ก็ได้เกิดขึ้นเลยดูนะหมา ดูนะไอหมา
เห็นไหมไม้ยังไม่ใส่เลย
แล้วก็จะเป็นหมาด้วย
เออ
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
เอ้ยหมา
เดี๋ยว
หลอกให้คนอื่นด่าตัวเองนะจ๊ะ
stop
เห็นไหมพี่จิวก็ยังไม่ใส่เลยพี่จิวยังไม่ใส่เลย
กดแล้ว
ของแย่
อันนี้ อันนี้ของใครทำคะเนี่ย ของใครคะ
เด็กนักเรียนทำครับ
ปสี่ของเด็กนักเรียนปสี่อันนี้ของเบนเทน โอ้โห เป็นรูปอะไรนี่ อันนี้ของใคร ไม่มีชื่อเลย อันนี้ดอกไม้ของน้องอิมอิม
อิ่มอุ้มอิ่ม
อุ้มอิมเหรอ นี่ไงอิมอิมนี่ไง
อิ่มเฉยๆอันนี้อุ้มอิ่ม
โอ้ของนุ่มสวยจังเลย อ๋ออ๋อ
นี่ของกัด
ลวดลายนะคะลวดลายนะคะ
เฮ้ยของ เดี๋ยว
ลวดลายนะคะ
โอ๊ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คอเกือบแพ้
อันนี้ก็อุ้มอิม
แล้วเราจะเอาไปใส่ยังไงเราจะเอาไปทางไหน เราจะไปอย่างนี้ไหม
เราก็พันไปเลย
ไม่เราไปอย่างนี้ไหมเปล่า
ติดเป็นทรงเลย
ไม่รู้
อย่างนี้ไหม
แต่พ่อสิ
พันเนี่ย
อย่างนี้ไหม
ไม่ได้ติดด้วยนะ
เอาก็ถามความคิดเห็น
ก็ก็แนะนำไง
หรือเราจะติดยาวลงมาเลย
ติดใส่ไม้ดิ
อุ้ยอันดาไม่จับ
เออติดเลย
ติดอย่างเงี้ย
อุ้ยมันเห็นไหมยางมันจะติดมือเอออันดาอันดา
ติดลงมาตรงนี้ก็ได้ มันจะเห็นไงพ่อ
อุ้ยยางมันจะติดมือเนี่ยลูกไม่เอาไม่เอา
เนี่ยติดอย่างเงี้ย ติดด้วย
มันมียาด้วยเหรอ
ไปไป
อันนา
ดู
เยอะเลยติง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 
ไปงี้ไหมเอางี้ไหม
วิธีแบบนั้นแหละพ่อเออสวย สวย
อุ้ยอันนาไม่เอายางติดมือลูกยางติดมือ
เอามาอย่างงี้ไหม
เออเอาเอาเรายาวลงมาแบบนั้นก็ได้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
โอ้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 ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ นี่ก็คือยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะพี่ดิว
อะ
นี่นี่หันมองหน้าน้องหน่อยค่ะ นี่ก็คือยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ
นี่ ตัวอย่างน้อยเลย
เห็นน้องไหมคะ
น้องหันหน้าไปไหนก็ไม่รู้
พ่ออีกอันหนึงอีกอันหนึงไปติดตรงนี้ข้างหลังอันนี้ก็ได้อีกอันหนึงอะ
โอ้ยไม่ได้
อะเล็บขวนตา
อันนี้ใครทำให้คะเนี่ย
เดี๋ยวนะเหรอ
อันนี้ใครทำให้คะ
มีคนต่อ
ทำไมมันอันใหญ่จังเลย อันตรงกลางทำไมต้องใส่ใหญ่ๆแบบนี้ด้วยคะนี่
ไม่รู้
โอ้ให้มันอยู่ไง
มันเป็นมันคือการให้มันไม่
แต่ว่ายังไม่ได้
ให้มันเป็นยังไงคะ ให้มันเป็นยังไงคะ เอาจะเดินไปไหนล่ะ
นี่เลยพี่ พี่
เจ็บตา
ให้มันเป็นแบบว่า
มันเป็นเจ็บตา
มันถึงเอวเอวเอวไม่อ่อนไง
ให้มันให้มันแบบแข็งๆไงให้มันแบบไม่
ดอก
ถึงเอวไม่อ่อนครับ
ถึงจะไม่เดาไงถึงไม่เรามันถึงจะไม่เดาไง
ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ถ้าไม้ตรงนี้มันไม่ มันไม่อันใหญ่ เราไม่ใช้อันใหญ่มันจะเป็นยังไงคะ ว่ามันจะเป็นยังไงคะ
มันก็จะเดาม้วนครับ
มันก็จะ มันก็จะ
ไม่ใช่เราดงแงดงแง
มันจะเป็นยังไงคะพี่ดิวทำใหม่สิคะ
อย่างนี้
ป่วย
นี่จะดงแงดงแงดงแงเอ้ยไปแบบนี้ก็ได้นะพ่อเยือนก็ไปข้างหลังเลย
เต็มเต็ม
นี่ก็เรียนข้างหลัง
อุ้ยอันดาไม่เอาลูกอุ้ยเสื้อเลอะหมดเลย
เจะติงติงเจะติงติง
ไม่ใส่รองเท้าอะทำไมกันเป็นคนไม่ชอบใส่รองเท้า
ได้แต่แล้ว
ถ้ามีตะปูแบบ ถ้ามีเป็นตะปูขึ้นมาแล้วก็
เรียบร้อยเลยเลย
เอาใช่ใช่อันที่แท็กเตอร์ติดเมื่อกี้ใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยอันใหญ่ๆ
เนียน
ใช่
มายายเดี๋ยว
เสร็จหรือยังคะพ่อ
ก็มา
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
นั่นเดี๋ยว
ใกล้ไปถึงกว้างตะกว้าง
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสร็จฝั่งหนึงแล้วอีกฝั่ง
โอ้ย
กว้าง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าติดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
แปะแปะดักดักดัก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
อันนี้ซ่อมนิดหน่อยเราคอยดูคลิปต่อไปเลย
ตะกล้องอะ
แต่ก็ไม่พูดเลย
เดี๋ยวบอกเขาว่าบอก FC ใช่ไหม
FC วัยรุ่น
ฝากเลยฝาก FC ว่าพี่
ใจร้อน
วัยรุ่นฝากกดกดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องการอะไรก็ได้
อ่าจะไปไหนทำไมอ่ะพี่กดยังไงวะ
ไหน ดู
ดูดูจะกดให้ดู
น่าไฟ
เอ
ดูไหม
อคิดว่า
ใส่ไหมคิดว่าขึ้นขึ้นไปมันจะมันเราจะเห็นมันไหมวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะว่า
ต้องติดดวงใหญ่กว่านี้
หน้ามันลงเอ้ย
นี่เบิ้งเบิ้งไก่ไก่ซ้ำนี่มันก็บ่เห็นแล้วไอ้แท้เบิ้ง
มันเห็นมันมัน ไม่ไม่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
นี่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 
บอมันต้องมืดไอ้เพราะว่าอันนี้มันบ่มืด
ยังไม่มืดเดี๋ยวรอชมเลย รอชมคลิปหน้าเลยบอกเดี๋ยวพี่พี่ฝากเร็ว
รอ กดดิดเลย
โอเค
ผักกด
ฝากกด
ไลค์กดแชร์
กด กด
กดจับสไคร
กดทุกอย่างให้กดได้บอกเลย
เออ
กดดินอะไร
กดทุกอย่าง
กดทุกอย่างให้กดได้
กดดินไลค์ดิเลย
รอชมเลย
กดแนวดีๆนะ
รอชมตอน
กดยกเลิกติดตาม
ไม่ดีเลย
รอชมคลิปต่อไปเลย